ประสิทธิภาพช่วยคุมหิวได้ระดับหนึ่ง คุณภาพ เป็นแคปซูลรับประทานง่าย รสชาติ ไม่มีรสชาติ ร้านค้าจัดส่งจริงและรวดเร็วดูจากผลิตภัณฑ์น่าเชื่อถือได้ พิกัดใต้คลิปติดตะกร้าได้ผลจริงคนซื้อรีวิวอวยให้เอง แบทเฟิร์น BAT FURN Green Tea Extract แบทเฟิร์นเหมาะกับใคร ผู้ต้องการความสดชื่น ควบคุมน้ำหนักเพิ่มการเผาผลาญ ทดแทนการดื่มกาแฟเครื่องดื่มชูกำลัง ตัวช่วยที่จะทำให้ทุกคนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญสดชื่นได้เป็นอย่างดี สารสำคัญในชาเขียวที่มีฤทธิ์ช่วยในการลดน้ำหนักคือ ในผลงานวิจัยที่อ้างอิงพบว่าชาเขียวช่วยลดน้ำหนักลดรอบเอวได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม รีวิวคนซื้อ BAT FURN Green Tea Extract ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตัวช่วยเผาผลาญช่วยให้สดชื่นมีเลขอย.จดแจ้ง อ่านรีวิวว่าดีซื้อซ้ำทดลองเกือบหมดขวด ให้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวแรงได้จริง ช่วยให้ออกกำลังกายได้ทนมากขึ้น ห้ามกินช่วงเวลาเย็นหรือใกล้เวลานอน เพราะจะนอนไม่หลับ ร้านแพ็คสินค้าดีจัดส่งไวค่ะ ชอบไหมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่แค่ติดตามกันด้วยค่ะ พิกัดใต้คลิปติดตะกร้าไว้แล้วอย่าลืมไปตำ เปลี่ยนจากดื่มโกโก้มาทานชาเขียวดีกว่าดีจริงเบิร์นจริง ลดน้ำหนักและรอบเอวได้ผลแน่นอน